เลขทะเบียน สาม ตัวสวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็นอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะคะ รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท็กนัดหมายโตโยต้ามีติดอยู่ด้านข้างนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครมองหารถไว้เที่ยวสงกรานต์ไว้ขับกลับบ้านต่างจังหวัดห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ ใครที่เป็นสาวกอัลติสห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์โตโยต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กับตัวอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนนะคะ เลขทะเบียน สาม ตัวสวยๆเลยนะ ใครสนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หรือไว้ขับพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ เจ็ดกไก่ยอยักษ์หนึ่งเจ็ดสาม กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมโคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินเดิมแท้จากโรงงานนะคะ รถเช่าหมดสัญญา ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไฟหน้านะคะ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมนะคะ ตรงซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เส้นคมๆไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางนะคะ คันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะคะ ขอบ สิบหก นิ้วนะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน ซีลเดิมจากโรงงานนะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะลูกค้า เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว ราคาค่าตัวนะคะของรถคันนี้อยู่ที่ สี่แส สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ หรือลูกค้าเงินเดือน หมื่นหกพัน นะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เช่นกันนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ส่วนตัวไฟเลี้ยวของรถนะคะ ติดให้นะคะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับกระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์ของตัวอัลติสเขาเลยนะ กุญแจนะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกัน ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ กดเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะ แอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะสำหรับเลขไมล์นะคะ ลูกค้าสตาร์ทรถให้ดูเลย เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ แท็กนัดหมายของศูนย์โตโยต้ามีอยู่นะคะ นัดหมายรอบถัดไปเนี่ยคือแสนสามหมื่นเก้าพันโลนะ เท่ากับคันนี้นะคะ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เข้าตามรอบเนาะเดือนมีนานะคะ เพราะว่ารถมาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้ารับรถไปนะคะ สามารถเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ การันตีให้เลยนะสำหรับเครื่องเล่นเสียงนะคะ คันนี้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดใช้งานง่ายๆนะคะ มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำภายในให้ด้วยนะ สภาพภายในเนี่ยสวยๆ ไม่ช้ำเลยนะคะ เป็นโทนสีเบจนะคะ ส่วนฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะสำหรับเบาะหนัง เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ แล้วก็หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนรอยแต้มสีเนี่ยไม่มีเลยนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ ใครสนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ และสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้แล้วนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งกันสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังสองรูนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะสวยๆสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถไว้เที่ยวสงกรานต์นะคะ หรือว่าพาครอบครัวกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ คันนี้นะคะ สภาพสวยๆสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดมาให้ สี่ จุดเลยนะ ป้ายทะเบียน สาม ตัวสวยๆเลยนะคะ เจ็ดกยหนึ่งเจ็ดสาม กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ เป็นตัวอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะคะโฉมไม่ได้เช้นสวยๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ส่วนไฟทับทิมก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ นี่เลยกว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระหรือว่าเก็บสัมภาระเนี่ยได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ซีลเดิมๆจิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บชัดเจนเลย เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตอีกหนึ่งฝั่งนะคะ มีให้เห็นชัดเจนนะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันนะคะ ส่วนตัวคานด้านหลังนะคะ คานเดิมๆเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ หรือลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีบริการตรวจสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถของเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด เอ แน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักนะคะกล้าการันตีให้เลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าการันตีให้เลยนะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยแต้มสีนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ช้ำด้วยลูกค้าใครอยากได้รถไปใช้งานรีบติดต่อหานัดได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ เรานะคะมี warranty ของรถให้นะคะ ลูกค้ารับประกันหลังการขายก็มีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ มีให้เพิ่มอีกหนึ่งปี ภาษีพรบทางร้านดูแลให้นะคะ ลูกค้ารับรองว่าออกรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลยนะ พวกซีลนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตนะคะ แก้มด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ คือโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า พวก mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆ ไม่คดไม่งอนะคะ คานเดิมๆเลยนะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนหรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ ลูกค้า คานด้านใน part อะไรมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ หรือว่าหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าหรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ บอกเลยว่าสภาพเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ใครมองหารถไม่ใช้งานอยู่นะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันติสเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์เลยนะคะ ติดอันดับหนึ่งทุกเดือนนะลูกค้า ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยวิ่งกันทีนึงไมล์เป็นล้านล้านโลนะคะ ลูกค้า คันนี้ไมล์แค่แสนสามหมื่นห้าพันโลเท่านั้น แถมเป็นประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ การใช้งานเนี่ยลูกค้าเอาไปใช้งานได้อีกหลายปี ใช้งานได้แบบคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะ รถของเรานะคะ เป็นรถมือเดียวนะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะคะ ลูกค้าไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอน ตรวจสอบจากหน้า สิบแปด ได้นะคะ ลงรายละเอียดให้ชัดเจนเลย ไม่มีกับสีเปลี่ยนเครื่องเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยนะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ขออภัยขายเกิน ราคา สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจก็รีบติดต่อหานัดได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ